รักษาดินแดนยิ่งชีพขึ้น เพื่อเป็นเครื่องหมายที่พระบาทสมเด็จพระบัญชา เจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดน และผู้ประกอบคุณรักษาดินแดน
จังหวัดร้อยเอ็ดประกอบพิธีมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพให้กับผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดน
ไว้ยิ่งกว่าชีวิต ในการนี้ต่อประเทศชาติเป็นส่วนรวม สมควรได้รับการยกย่องให้ได้รับเครื่องหมาย
และผู้ประกอบคุณประโยชน์ต่อกิจการกองอาสารักษาดินแดน ที่ห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด นายกองเอก วันชัยคงเกษม ผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพให้กับผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดน และผู้ประกอบคุณประโยชน์ต่อกิจการกองอาสารักษาดินแดน นายเจนเจตเจนาวินปลัดจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าด้วยกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดน
กองบัญชาการกอง อารักษารักษาใจ
ได้จัดสร้างเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพขึ้น
ถือว่า อันเป็น
เป็นเครื่องหมายที่พระบาทสมเด็จพระบรมกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้กองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนอัญเชิญพระปรมาภิไธยย่อ
ประโยชน์อย่างยิ่งต่อประเทศชาติ และกิจการ พปร พระปรมาภิไธยยศ จะต้องรักษาไว้ เพื่อ ท่าน
ภปร.
สมเด็จพระนางเจ้า
ประดิษฐานเครื่องหมาย
พระบรมราชินีนาถ
และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องหมายแก่ผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดนเพื่อมอบให้กับผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดนและผู้ประกอบคุณประโยชน์ต่อกิจการกองอาสารักษาดินแดนและประเทศชาติเป็นส่วนรวม
รักษาดินแดนยิ่งชีพขึ้น เพื่อเป็นเครื่องหมายที่พระบาทสมเด็จ
สำหรับเป็นเครื่องเตือนใจให้ตระหนักถึงภารกิจหน้าที่ในการรักษาดินแดนไว้ยิ่งกว่าชีวิต
บัญชา เจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดน และผู้ประกอบคุณรักษาดินแดน ไว้ยิ่งกว่าชีวิต
ผู้ที่ได้รับมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพประกอบด้วย
ในการนี้ต่อประเทศชาติเป็นส่วนรวม
นายสุวัฒน์เบ้าจังหาร
สมควรได้รับการยกย่องให้ได้รับเครื่องหมาย
นายอำเภอเมืองสวง นายกิติภูมิชัยวงศ์สนิท นายอำเภอโพนทราย นายกรกฎบุญญามิ่ง นายอำเภอหนองฮี นายชูชาติพิพัฒน์ศรัทธา นายอำเภอเมยวดี
กองบัญชาการกองอารักษารักษาแดน ถือว่าอันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อประเทศชาติ และกิจการ อักษรภปรหมายถึง พระปรมาภิไธยยศ และจะต้องรักษาไว้ เพื่อที่ท่านนับถือตลอดจนดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ได้โปรดอธิ
จัดทำหน้ากากผ้าจำนวน 20,000 ชิ้น มอบให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติ
เหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดมอบใบประกาศเกียรติคุณให้แก่ผู้สนับสนุนการทำหน้ากากอนามัยมอบให้กับอสม.ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด
2. ชมรมโรงสีข้าวจังหวัดร้อย 3. ชมรมแม่บ้านมหาดไทย
ที่ห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
5.
เป็นประธานมอบใบประกาศเกียรติคุณให้แก่ผู้สนับสนุนการทำหน้ากากอนามัยผ้ามัสลินมอบให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานประชาชนทั่วไปและอสม.ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ต่อสู้กับโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส
นางจินตนาชื่นวัฒนา 6. นางบรรจงธนแพทย์
2019 หรือโควิด -19 นายเจนเจตเจนนาวินปลัดจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าตามที่ได้เกิดสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
สาวนฤมลปิยะอัศดารัตน์
2019 เหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดจึงได้จัดทำหน้ากากผ้าจำนวน 20,000 ชิ้นมอบให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและประชาชนทั่วไป
10. นางมัญชนาชื่นตา
เพื่อป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
11. นางเครือจิตพุตารัตน์
2019 และอีกส่วนหนึ่ง สภากาชาดไทยได้มอบผ้ามัสลินให้เหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด
12. นางพรพิมลโพธินา
ตัดเย็บเป็นหน้ากากผ้ามัสลินนำไปมอบให้กับอสม.ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดจำนวน
14. นางณัฐธิดาเจนาวิน
33,640 คน คนละ 2 ชิ้น รวมจำนวน 67,280 ชิ้น ในการจัดทำหน้ากากผ้าและตัดเย็บหน้ากากผ้ามัสลินในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงและสามารถนำไปแจกจ่ายตามวัตถุประสงค์
จัดทำหน้ากากผ้าจำนวน 20,000 ชิ้น
ก็ด้วยความร่วมมือจากผู้มีจิตศรัทธา ที่ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณและวัสดุอุปกรณ์ต่างๆร่วมกับงบประมาณของเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด
มอบให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติ
ดังนั้นเพื่อเป็นการยกย่องถึงคุณความดีในครั้งนี้
2. ชมรมโรงสีข้าวจังหวัดร้อย
เหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดจึงได้จัดทำประกาศเกียรติคุณเพื่อมอบให้แก่บุคคลดังกล่าวประกอบไปด้วยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ดโดยนางนวลจันทร์ศรีมงคลพัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ด
3. ชมรมแม่บ้านมหาดไทย 5. น นางจินตนาชื่นวัฒนา
ชมรมโรงสีข้าวจังหวัดร้อยเอ็ด โดยนางจวงจิราสุริยวนากุล ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดร้อยเอ็ด
6. นางบรรจงธนแพทย์
นางบุญเกิดพานนท์ นางจินตนาชื่นวัฒนา นางบรรจงธนแพทย์ นางสาวนภาพรพวงช้อย นางธัญพักษ์สุรศักดิ์นิธิกุล นางสาวนฤมลปิยะอัสดารัตน์ นางมันธนาชื่นตา นางเครือจิตคุปตารักษ์
สาวนฤมลปิยะอัสดารัตน์
นางพรพิมลโพธินาม นางสาวภาวดีเงินหมื่น นางณัฐธิดาเจนนาวิน นางวงรัตน์สายโอภาส และนางชนาทิพย์จีนภักด
10 นางมันชนาชื่นตา
ี
11 นางเครือจิตคุปตารัตน์ 14 นางณัฐธิดาเจนาวิน
ชมรมศิษย์เก่ารุ่นที่ 0901 มอบตู้ความดันลบสำหรับเก็บสิ่งส่งตรวจหาเชื้อโควิด -19 และสมทบทุนกองทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2563 เวลา 13:30 น.ณ โรงพยาบาลสนามชั้น 10 ตึกหัวใจและอุบัติเหตุ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด นายแพทย์ชลวิทย์เหลาทอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร รับมอบตู้ความดันลบจำนวน 2 เครื่องมูลค่า 33,320 บาท จากชมรมศิษย์เก่ารุ่น 0901 ซึ่งตู้ความดันลบเป็นการนำต้นแบบจากศูนย์วิศวกรรมสถานแห่งประเทศในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อใช้สำหรับเก็บสิ่งส่งตรวจหาเชื้อโควิด -19 พร้อมทั้งมอบเงินสมทบทุนกองทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์จำนวน 75,000 บาท โรงพยาบาลร้อยเอ็ดจึงขอขอบคุณผู้มีจิตอันเป็นกุศลในครั้งนี้สำหรับท่านที่ประสงค์ร่วมส่งกำลังใจหรือร่วมสมทบทุนกองทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ได้ที่บัญชีเงินบริจาคของโรงพยาบาลธนาคารออมสิน สาขาสี่แยกไฟแดงโรงพยาบาลร้อยเอ็ด เลขบัญชี 020-255-070-177 หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลร้อยเอ็ด 043-518-200 ต่อ 7174 และ 7175 ตลอด 24 ชั่วโมง
พร้อมนะคะหนึ่งสอง ขอกดไลค์ให้ด้วยค่ะ ได้แล้วนะคะ เช้ามาตื่นมาทำนู่นทำนั่นทำนี่4 โมงเย็นก็
ร้อยเอ็ดร่วมใจต้านภัยโควิด-19 ผู้ใจบุญนำอาหารน้ำดื่ม ผลไม้ ถุงยางชีพ แจกจ่ายให้ประชาชนชาวร้อยเอ็ดที่ประสบภัยโควิด-19 ที่บริเวณลานสาเกตนครบึงพระลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2563 เวลา 16 นาฬิกา เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด นำโดยนายเรืองรัตน์รัตนโภคาสถิต ดร.นุชากรมาชมาดล รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร พนักงานเทศบาล เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมจัดระเบียบประชาชนที่มาต่อแถว เพื่อรับสิ่งของบริจาคและแจกจ่ายสิ่งของบริจาคให้แก่ประชาชน ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 โดยในวันนี้มีผู้ร่วมบริจาคคือ ร.16,001 คุณอนงบัวพัฒน์และคณะประกอบด้วยข้าวกล่องพร้อมน้ำดื่มจำนวน 300 ชุด ข้าวกล่องพร้อมน้ำดื่มและถุงยังชีพอีกจำนวน 400 ชุด บริษัทธนานันท์แลนด์แอนด์เฮาส์ประกอบด้วยไข่ไก่จำนวน 100 แพ็ค คุณสมเกียรติชัยคณารักกูล อดีตประธานหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ด คุณสยุมพรชัยคณารักกูล บริษัทบิ๊กวันโอวัน ประกอบด้วยข้าวสารหอมมะลิเกรด A 200 กิโลกรัม ทั้งนี้มีแจกทุกวัน ประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ได้รับความเดือดร้อน และได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด-19 ตั้งแต่วันที่ 24 เมษายน ถึง 9 พฤษภาคม 2563 มีการแจกอาหาร ข้าวกล่องที่หน้าบึงพระลานชัยเวลา 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา โดยไม่ต้องลงทะเบียน ไม่ตรวจบัตรประชาชน เพียงไปรับด้วยตนเอง หากท่านใดองค์กรใดมีความประสงค์จะจองวันแจกอาหาร หรือจะแจกร่วม หรือจะร่วมสมทบสนับสนุนเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ 082-840-4444
ไม่ทิ้งกันนะคะ ทุกคนอยากเห็นนะคะมา ว่าผู้ใหญ่ใจดีก็อยากเห็นเนาะพี่ๆที่เป็นเจ้าหน้าที่พี่ๆทหารก็อยากเห็นชนะนะคะผู้บริหารแล้วก็รวมไปถึงสมาชิกสภาเทศบาลนะคะ แดดทั้งทำอาหารทั้งวิกฤตนะคะในการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาดูแลแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในช่วงที่ถือได้ว่าโรคระบาดกำลังมือการล้างมือเนาะคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่ล้างปุ๊บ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 เหมือนเราล้างทั่วๆไปเนาะนับไปในใจหนึ่งทำยังไงจะเอานาฬิกามาจับมันก็ไม่ใช่เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะนับไปในใจเอานะคะล้างไปแต่กันละกันนะคะรับแล้วนะคะก็จะเดินเป็นแถวนะคะรับของแล้วก็กลับบ้านได้เลยนะคะส่งสายตาหวานๆให้กับผู้ใหญ่ใจดีของเราได้นั่นก็คือท่านพันโททหารช่างที่6นะคะกองพลทหารกับพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยตัวท่านเองนะคะน้องๆหนูๆใจเย็นๆสำหรับท่านถุงผ้านะคะก็เตรียมทหารราบที่6แล้วก็รวมไปถึงท่านปลัดให้ท่านได้เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะได้ร่วมสนับสนุนของเราก็เพียงพอแล้วนะคะได้รับแล้วก็กลับบ้านด้วยหารค่ะจากทางด้านกองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่16นะคะแล้วกางถุงได้เลยนะคะหย่อนบัตร
โรบินสันในเครือเซ็นทรัลรีเทลเดินหน้าลดภาระค่าใช้จ่าย มอบความคุ้มค่าในการช้อปปิ้งแก่นักช็อปอย่างต่อเนื่อง กับแคมเปญโรบินสันต่อความสุขทุกการช็อป จัดดีลแรงพร้อมมอบความสุขในการช็อปถึง 3 ต่อ ต่อที่ 1 ลดเพิ่ม 12.5% เมื่อใช้คะแนน The 1 แลกเท่ายอดช็อป ต่อที่ 2 สมาชิก The 1 รับคูปองส่วนลดเพิ่มสูงสุด 3,600 บาท เมื่อช็อปครบตามเงื่อนไข ต่อที่ 3 รับสิทธิพิเศษลดและรับคืนรวมสูงสุด 29% จากบัตรเครดิตชั้นนำที่ร่วมรายการ ตั้งแต่วันที่ 23 เมษายน ถึง 1 พฤษภาคม 2563 ที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสัน เฉพาะสาขาที่เปิดให้บริการ โรบินสันคอนแอนด์ช็อป โรบินสันแชทแอนด์ช็อป และโรบินสันไดรฟ์ทรูพร้อมยังคงเดินหน้ามอบความสะดวกสบายในการช้อปปิ้งให้นักช็อปอยู่ที่ไหนก็ช็อปได้ กับ 2 บริการสั่งสินค้า ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ และ 1 บริการรับสินค้าสุดสะดวก ซึ่งสามารถชำระเงินผ่านบัตรเครดิต หรือโอนเงินก็ได้ โรบินสันคอลแอนด์ช็อป ช็อปผ่านโทรศัพท์ที่หมายเลข 02-160-3933 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา โดยเปิดให้บริการทุกวัน โรบินสันแชทแอนด์ช็อปผู้ช่วยช็อปส่วนตัว เพียงทักแชทมาที่ LINE @โรบินสันส่งรูปสินค้าที่ต้องการ แจ้งสี ขนาด และรุ่น จากนั้นก็รอรับสินค้าที่บ้านได้เลยทุกวัน ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาเช่นกัน โรบินสันไดรฟ์ทรูบริการรับสินค้าสำหรับผู้ที่สั่งสินค้า และต้องการมารับสินค้าด้วยตัวเองที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสัน และศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ทุกสาขาทั่วประเทศ